กว่า ห้าพัน ปีก่อนบริเวณลุ่มแม่น้ำแม่น้ำไนล์ได้ให้กำเนิดหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของโลกคืออารยธรรมอียิปต์โบราณแม่น้ำสายนี้ ไม่ใช่แค่แหล่งน้ำแต่คือเส้นเลือดชีวิตที่ทำให้เกิดเกษตรกรรมเมืองและอำนาจรัฐทุกปีน้ำจะท่วมและทิ้งตะกอนดินสีดำอุดมสมบูรณ์ชาวอียิปต์จึงเรียกแผ่นดินตัวเองว่าเคเมต ก่อนจะมีฟาโรห์อียิปต์แบ่งเป็นสองดินแดนอียิปต์บนอยู่ตอนใต้อียิปต์ล่างอยู่ตอนเหนือสองอาณาจักรนี้แข่งขันกันจนกระทั่งกษัตริย์นาเมอร์รวมประเทศสำเร็จกลายเป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์และอียิปต์แบบรัฐ ยุคนี้ถือเป็นยุคแห่งการสร้างพีระมิดเมืองหลวงแรกคือเมมฟิส ซึ่งเป็นศูนย์กลางการปกครองศาสนาและเศรษฐกิจกษัตริย์มีอำนาจสูงสุดเหนือทุกอย่างทั้งกฎหมายศาสนาและทหารสิ่งมหัศจรรย์ของโลกสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคนี้คือพีระมิดแห่งกีซ่า ชาวอียิปต์เชื่อว่าชีวิตจริงเริ่มหลังความตายพวกเขาจึงพัฒนาวิธีทำมัมมี่เพื่อรักษาร่างกายให้วิญญาณกลับมาได้ศาสนาเป็นศูนย์กลางชีวิตเทพเจ้าสำคัญเช่นราคือเทพสุริยะโอซิริสคือเทพโลกหลังความตายไอซิสคือเทพีแม่ผู้ปกป้อง หลังช่วงล่มสลายและสงครามกลางเมืองอียิปต์กลับมารวมชาติอีกครั้งยุคนี้คือยุคแห่งวรรณกรรม และศิลปะมีการจารึกและวาดภาพต่างๆมีระบบชลประทานที่ครอบคลุมมีการใช้กฎหมาย และการปกครองเริ่มมีระบบราชการมากขึ้นไม่ใช่มีแค่ฟาโรห์คนเดียวอีกต่อไปมีคนปกครองในแคว้นต่างๆ นี่คือยุคที่อียิปต์ทรงอำนาจที่สุดอาณาจักรรุ่งเรืองขยายดินแดนไปถึงซีเรีย นูเบีย และปาเลสไตน์กองทัพอียิปต์มีรถศึก และอาวุธเหล็กทำให้กลายเป็นมหาอำนาจโลกยุคโบราณ ฟาโรห์สำคัญในยุคนี้ หนึ่ง ฟาโรห์ฮัตเชปสุด ฟาโรห์หญิงผู้ยิ่งใหญ่สร้างวิหารและส่งกองเรือค้าขาย สอง ฟาโรห์เคนาเตนปฏิวัติศาสนาให้คนบูชาเทพดวงอาทิตย์องค์เดียว สาม ฟาโรห์รามเสสที่สองนักรบผู้ยิ่งใหญ่สร้างอนุสาวรีย์มากมาย และทำสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลก สี่ ฟาโรห์ตุตันคามุนฟาโรห์เด็กผู้โด่งดังที่สุดในโลกเพราะสุสานของเขาถูกค้นพบโดยสมบูรณ์ที่สุด อียิปต์โบราณไม่ได้มีแค่พีระมิด แต่ยังมีนวัตกรรมล้ำยุค แต่ยังมีปฏิทิน สามร้อยหกสิบห้า วันการแพทย์ และการผ่าตัดเครื่องสำอางกระดาษปาปิรุสอักษรเฮียโรกลิฟิก หลังยุครุ่งเรืองอียิปต์เริ่มอ่อนแอ เพราะการแย่งชิงอำนาจเศรษฐกิจตกต่ำการรุกรานจากต่างชาติอียิปต์ถูกปกครอง โดยชนชาติต่างๆ เช่นลิเบียนูเบียอัสซีเรียเปอร์เซีย ปี สามร้อยสามสิบสอง ก่อนคริสต์ศักราชแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่อเล็กซานเดอร์มหาราชยึดอียิปต์หลังเขาเสียชีวิตนายพลของเขาก่อตั้งราชวงศ์ใหม่เรียกว่าราชวงศ์ปโตเลมีราชวงศ์นี้ผสมผสานวัฒนธรรมกรีกกับอียิปต์ ผู้ปกครองคนสุดท้ายของอียิปต์โบราณคือคลีโอพัตราเธอ เป็นนักการเมืองฉลาด และมีพันธมิตรกับจูเลียสซีซาร์และมาร์กแอนโทนีแต่สุดท้ายแพ้สงครามต่อโรมันปี สามสิบ ก่อนคริสต์ศักราชอียิปต์กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันสิ้นสุดยุคอียิปต์โบราณที่ยาวนานกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ ปี สิ่งที่อารยธรรมนี้มอบให้มนุษยชาติยังคงมีอิทธิพลจนปัจจุบันสถาปัตยกรรมหินขนาดมหึมาระบบรัฐรวมศูนย์แนวคิดชีวิตหลังความตายวิทยาศาสตร์ยุคแรกระบบเขียนภาษาแม้เวลาจะผ่านไปหลายพันปีพีระมิดยังคงตั้งตระหง่านเหมือนท้าทายกาลเวลา อียิปต์โบราณไม่ใช่แค่เรื่องราวของฟาโรห์หรือพีระมิดแต่มันคือเรื่องของอารยธรรมที่พิสูจน์ว่ามนุษย์สามารถสร้างสิ่งยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลาได้อารยธรรมนี้ เริ่มจากแม่น้ำสายเดียว และจบลงด้วยการเป็นตำนานของโลก